สวัสดีค่ะ อยู่กับฟางเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่สัญญาเพิ่มเติมประกันโรคร้าย 48 หรือว่า CI 48 กันนะคะ มาดูว่าสัญญาเพิ่มเติมฉบับนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของประกันโรคร้าย 48 นะคะ ตัวนี้ค่ะ คุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ครอบคลุมจนถึง 48 โรคนะคะ เบี้ยประกันถูกค่ะ คุ้มครองยาวนานจนถึงอายุ 70 ปีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีการตรวจเจอโรคร้ายแรงค่ะ มีเงินก้อนรักษาทันทีนะคะ ในส่วนของความคุ้มครองค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงค่ะ บริษัทนะคะจะจ่ายผลประโยชน์ 100% เลยค่ะ ของจำนวนเงินออมประกันภัยนะคะที่เราได้ทำไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงค่ะ โดยภาวะของโรคนั้นนะคะ จะต้องปรากฏชัดเจนนะคะ ในครั้งแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ บริษัทก็จะมีความคุ้มครองให้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของความคุ้มครองดังนี้ค่ะ บริษัทจะจ่ายให้ทั้งหมด 47 โรคนะคะ ในส่วนของ 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะเร็งลุกลามนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะคะ ไล่ลงมาเลยค่ะ ไตวายเรื้อรัง การสูญเสียการได้ยิน การฉีกขาดของรากประสาทต้นแขนอะไรเงี้ยค่ะ ไล่มาเลยค่ะ ไล่มาตับวายโคม่าอะไรเงี้ยค่ะ ไล่มาเลยนะคะ จนถึงนะคะ 47 ค่ะ ตาบอดค่ะ ตัวนี้ค่ะ บริษัทนะคะ จะจ่ายให้ 100% เลยค่ะ อ้าว แล้วมันมี 48 โรคไม่ใช่หรอ คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 48 นะคะ ก็คือจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่รักษาด้วยการสวนหัวใจค่ะ ตัวนี้ค่ะ บริษัทจะจ่ายให้แค่ 10% เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นค่ะ ความคุ้มครองของ CI48 ตัวนี้ค่ะ จะมีความคุ้มครองทั้งหมด 110% นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจเจอโรคทั้ง 48 โรค หรือว่ามีการตรวจเจอโรคในส่วนของ 1 ใน 47 โรค แล้วก็โรคที่ 48 ที่เป็นในกลุ่มของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่รักษาด้วยการสวนหัวใจนะคะ จะจ่ายแค่ 10% ตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ เงื่อนไขของการรับประกันนะคะ อายุของผู้เอาประกันภัยค่ะ จะอยู่ที่ 16 จนถึง 60 ปีนะคะ ต่ออายุสัญญาได้ถึง 69 ปีนะคะ คุ้มครองถึงอายุ 70 ปีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของใบ QE ค่ะ มาเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ AZD ไปพร้อมกันเลยนะคะ มา อันแรกค่ะ มาดูในส่วนของ Agency AZAY เพื่อที่จะทำใบ QE ออกมาก่อนนะคะ เข้าไปที่ Agency AZAY ค่ะ ปึ๊บนะคะ ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มาค่ะ ปึ๊บนะคะใส่เสร็จแล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะมันก็จะเข้าหน้านี้มาให้นะคะ ไปที่ข้อมูลฝ่ายขายถูกไหมคะ แล้วไปที่ QE ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ไปที่ในส่วนของการเข้าใช้งาน QE ออนไลน์ถูกไหมคะ ไปที่ตกลงค่ะ มันก็จะขึ้นในส่วนของหน้านี้มาให้ ไปที่การทำใบข้อเสนอค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะนะคะ มันจะขึ้นหน้ามาให้เรากรอกข้อมูลของลูกค้าหรือว่าคนที่เราจะไปทำใบข้อเสนอให้เขานะคะอ่ะเราจะต้องกรอกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายได้ของเขาเป็นเท่าไหร่นะคะ เพศอะไรนะคะ วันเดือนปีเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ในส่วนของอาชีพเขาอยู่ขั้นไหน หรือเขาอยู่ต่างจังหวัดหรือปริมณฑลหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เราจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ เพื่อที่จะไปเลือกสัญญาหลักนะคะ ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลนะคะ มันจะเลือกแบบประกันไม่ได้นะอ่ะมาเริ่มกรอกข้อมูลกันเลยนะคะ รายได้ต่อปีเป็นเท่าไหร่กรอกลงไปค่ะ มาดิฉันยึด 18,000 เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ปึ๊บนะคะ เพศชายเพศหญิงอะไรใส่ไปวันเดือนปีเกิดวันไหนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ เธอจะไปไหนสาวนะคะ อ่ะ ปึ๊บ วันที่1ธันวาคมละกันเนาะ ค่าอาชีพ1ค่ะมานะคะ แบบประกันภัยค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันเป็นในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ เราจะต้องเลือกสัญญาหลักก่อนไหมคะ มาเลือกสัญญาหลักมาเลยค่ะ1ฉบับนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินออมประกันภัยเข้าไปค่ะ นะคะ ดิฉันจะใส่ไป1ล้านบาทค่ะ มา ปึ๊บนะ ป้างนะคะ เบี้ยมันก็จะขึ้นมาให้ว่าถ้าเราเอาเงินประกันภัย1ล้านบาทนะคะ มันจะเป็นเท่าไหร่ก็คือมันจะขึ้นมาให้ 22,000 บาทนะคะ มานะคะอ่ะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอาสุขภาพเลยนะคะ เราจะเอาแค่ CI 48 จะได้ไหมนะคะ CI 48 เรานะคะ เอาไปเลย1ล้านบาทนะคะ ปึ๊บนะคะ ขึ้นมาสิโหลดเร็วๆสิหญิงเน็ตอะไรเนี่ยนะคะ มาแล้วเราไม่เอาสุขภาพเลยนะคะ ถามว่าได้ไหมนะคะ ปึ้งนะคะ ต้องแนบด้วยสัญญาสุขภาพด้วยนะคะ ฉะนั้นค่ะ ซื้อแค่ CI 48 ไม่ได้นะคะ จะต้องซื้อสัญญาสุขภาพเข้าไปด้วยค่ะ อ่ะโอเคฉันซื้อให้เธอก็ได้นะคะ เผอิญว่าฉันเป็นคนงบน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ฉันก็เอาแค่แผนแบบ 1,500 อะไรเงี้ยค่ะ ของ HS นะคะอ่ะพอใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะทำใบข้อเสนอค่ะปึ๊บนะคะ ใส่ข้อมูลต่อค่ะ ชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ หน่วยงานใส่ไปนะคะ ค่ะนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ใครนะคะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะฉันทำให้ลีโอแล้วกันเนาะ ลีโอนะคะนามสกุลสิงห์ <laughs> นะคะ รู้เลยนะคะแล้วก็เรียกดูรายงานค่ะ ปึ๊บมันจะขึ้นตารางผลประโยชน์มาให้ค่ะว่าในตัวของสัญญาเพิ่มเติมเราเป็นอะไรนะคะสัญญาโรคร้ายเราเป็นอะไรและสัญญาหลักเราเป็นอะไรค่ะและรวมทั้งหมดเลยค่ะในส่วนของเบี้ยประกันภัยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะนี่มันก็จะขึ้นมาให้นะคะของคุณลีโอสิงห์ค่ะสัญญาหลักอยู่ที่ My Whole Life A90/21 ถูกไหมคะจำนวนเงินประกันภัยคือ1ล้านบาทค่ะเบี้ยอยู่ที่ 22,000 ค่ะในส่วนของสัญญาสุขภาพนะคะจะเป็นแผน 1,500 ของ HS นะคะแล้วก็ในส่วนของโรคร้าย48ค่ะจะเป็นเงินเอาประกันภัย1ล้านบาทเบี้ยอยู่ที่ 2,400 นะคะเบี้ยโรคร้ายไม่แพงนะคะทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ทำประกันนะคะพ่วงได้พ่วงไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ CI 48 หรือว่า CI 48 Beyond หรือว่าในส่วนของมะเร็งละหายห่วงอะไรเงี้ยค่ะถ้าพ่วงได้ให้พ่วงเข้าไปนะคะเพราะว่าเบี้ยมันไม่แพงนะคะแต่ว่าความคุ้มครองมันยิ่งกว่ามหาศาลยิ่งกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกอีกนะคะฉะนั้นค่ะพ่วงได้พ่วงค่ะถือว่านะคะดิฉันแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะเพื่อเวลาเรามีโรคหรือว่าเวลาเราตรวจเจอโรคอะไรค่ะเราจะได้อุ่นใจและมีเงินรักษานะคะในส่วนของลีโอสิงห์คนนี้ค่ะถ้าเขาจ่ายเบี้ยไป 30,000 บาทเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์กันต่อไปนี้ค่ะ1ค่ะกรณีที่เขายังมีชีวิตอยู่และมีชีวิตอยู่ยาวนานจนถึง 90 ปีเลยนะคะเขาจะได้เงินครบสัญญาของสัญญาหลักนะคะในส่วนของทุนประกันของเขาคือ1ล้านบาทพร้อมเงินเอาประกันภัยเพิ่มพิเศษสะสมค่ะและเงินปันผลด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่านายลีโอสิงห์เนี่ยเขาเสียชีวิตลงไปค่ะวันดีคืนดี BTS ตกรางอะไรเงี้ยค่ะปุ้งตายนะคะเขาจะได้รับทุนประกันภัยของเขาเหมือนกันค่ะจากสัญญาหลักอย่างเดียวนะคะจำนวน1ล้านบาทตามจำนวนเงินเอาประกันภัยของเขาค่ะและนี่นะคะคือการทำใบ QE นะคะในส่วนของเว็บ Agency AZAY ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของ AZD กันบ้างว่ามันจะคีย์ยังไงหรือว่ามันมีการเข้าระบบยังไงนะคะมาดูการเข้าไปที่ AZD นะคะถ้าใครยังไม่มีโหลดมาก่อนนะคะ ตัวนี้ ค่ะ AZD นะคะปึ๊บ นะคะ มาสิหญิงเธอช้าจังเลยนะ นี่หน้าจอยังไม่ไปเลยนี่ โอ้โหเน็ตอะไรเนี่ย9 บาทปะเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะปึ๊บ อันนี้คือหน้าที่ดิฉันใส่รหัสไว้แล้ว แต่ว่าถ้าดิฉันไม่ใส่รหัสล่ะ ออกซิ ออกจากระบบนะคะ ใช่ค่ะ นี่มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ นี่มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ เราก็ทำการกรอกรหัสตัวแทนแล้วก็รหัสผ่านเลยค่ะมานะคะ รหัสผ่านค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะคะ เรามาโหลดนิดนึงค่ะนะคะ มาละ เราไปที่ตัวขีด3ขีดข้างบนเห็นไหมคะ ขีดอังกฤษข้างบนค่ะ ปึ๊บ ไปที่ใบเสนอราคานะคะ คลิกเข้ามาค่ะ แล้วล่ะ เราไปที่ประกันชีวิตและสุขภาพค่ะ ลีโอสิงห์ค่ะ ลีโอ สิงห์นะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็บันทึกไปค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าอะไรมาให้คะ มันก็จะขึ้นหน้ากรอกวันเดือนปีเกิดมาให้ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ปึ๊บ จะเอาวันนี้แหละ นี่แน่ ไกลไปไกลไป นี่ละกันเนาะ ปึ๊บเพศชายค่ะ อาชีพเป็นนักกีฬาดีกว่า นายลีโอเป็นนักกีฬาเนาะ เป็นโค้ชด้วยค่ะคลิกลงไปเลย มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ เราทำการนะคะ คลิกไปเลยว่าเราอยากได้อะไรบ้าง สมมติว่าเราอยากได้ตัวนี้สุขภาพคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติ๊กไปเลย ติ๊กไปเลย ติ๊กไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นให้ และเราก็ไปทำการใส่วงเงินว่าเราต้องการเอาเงินการประกันภัยเท่าไหร่ หรือว่าเราต้องการที่แผนอะไรอะไรเงี้ยค่ะมานะคะ เอาออกไปก่อนเนาะ เอาออกไปก่อน คืออย่า นะคะออกไปก่อนลูก ออกไปก่อน ใจเย็นลูก ใจเย็นนะคะเรามาเลือกแบบประกันกันก่อนนะคะ แบบแรกคือสัญญาหลักถูกไหมคะ เราอยู่ที่ A90/21 ใช่ไหมคะเราก็คลิกเข้ามา ฉันเลือก A90/21 ถูกไหมคะ นาริโอเนี่ย นาริโอเอาเงินประกันเท่าไหร่คะ 1 ล้านบาทถูกไหมคะ เราก็ติ๊กไปเลย 1 ล้านบาทนะคะ มีผลนะคะ และต่อมาค่ะ นาริโอนะคะ ต้องการนะคะ คุ้มครองโรคร้ายแรงค่ะ มาคลิกเข้ามานะคะ ปึ้ง แล้วก็มาเลือกดูว่าโอเค มันขึ้นในส่วนของโรคร้ายแรง 48 มาให้แล้ว ก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วแก้จำนวนเงินนะคะ เพราะว่าเราจะเอา 1 ล้านบาทนะคะ ปึ้งนะคะ แล้วก็มีผลค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูว่านะคะ ยอดทั้งหมดนะคะ มันจะเป็นเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ มันรวมมาให้เลยค่ะ เบี้ยโดยรวมจะประมาณ 25,000 บาทนะคะถัดมาค่ะ เรามาเลือกในส่วนของความคุ้มครองสุขภาพกันบ้างนะคะ เพราะว่าการที่เราจะซื้อโรคร้ายค่ะ มันจะต้องซื้อควบคู่สุขภาพไปด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเลือกสุขภาพเลย สุขภาพแบบวงเงินสูงเท่านั้นค่ะ เรามันเป็นคนแบบ rich นะคะ เราไปแก้ไขวงเงินก่อนสิอ่ะโอเค1 ล้านบาทนะคะฉัน happy แล้วโอเคก็มีผลค่ะและมันก็จะขึ้นเบี้ยมาให้ว่าโดยรวมค่ะเราจะต้องจ่ายไปนะคะคือ 41,000 บาทนะคะในส่วนของ CI 48 ตัวนี้ค่ะและนี่ค่ะคือการทำนะคะ AZD หรือว่าการ TAZD ค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะสะดวกสบายเพราะว่ามันสามารถทำใน iPad ได้เลยนะคะเราก็เข้าไปคีย์ข้อมูลนะคะแล้วก็เข้าไปเลือกแบบประกันนะคะมันจะขึ้นเบี้ยมาให้ค่ะตัวนี้ค่ะซึ่งมันทำได้ง่ายสะดวกสบายมากนะคะพกพาไปได้ทุกที่ค่ะสำหรับ iPad นะคะและเจอกันใหม่กับฟางในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ